Feel my rhythm, come with me. 상상해봐 뭐든지 너 따라따라서 작은 무지에 묻혀 바로 지금 Happy Need 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจในวงการ k-pop นะครับ และในคลิปนี้เองเราก็จะมาพูดถึงสาวๆ วง Red Velvet นั่นเองนะครับ ในตอนนี้นั้นเนี่ย การ comeback Feel My Rhythm ของ Red Velvet นั้น เป็นการ comeback ที่ปังมากๆเลยนะครับ ในตอนนี้แถมในการ comeback ครั้งนี้ SM เขาก็จัดหนักจัดเต็มมากๆ ทันทีที่ปล่อย MV มาได้ไม่นานนะครับ หลังจากนั้นเพียงแค่ สอง วันเท่านั้น Red Velvet ในตอนนี้ก็ปล่อยคอนเทนต์ใหม่ออกมานะครับ เป็น Feel My Rhythm Performance Video นั่นเอง ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เป็น Performance Video ของเพลง Feel My Rhythm เพลงโปรโมทหลักในการ comeback ครั้งนี้แต่ในคลิป Performance Video ตัวนี้นะครับ ไม่ได้เป็น Performance Video แบบธรรมดาไก่กาไก่กานะครับ เพราะว่าการ comeback ครั้งนี้ของ Red Velvet นั้นเธอมาในธีมแบบชั้นสูงมากๆ เป็นราชวงศ์เค้กแดงที่สมศักดิ์ศรีมากๆเลยนะครับ ตัว Performance Video ตัวนี้นั้นเนี่ยก็จะเปิดเผยลุคใหม่ของ Red Velvet นะครับ เป็นชุดใหม่เป็น costume ใหม่ที่สวยงามมากๆ มีความผสมผสานระหว่างชุดเจ้าหญิงแล้วก็ชุดนักเต้นบัลเล่ที่ลงตัวมากๆเลย Red Velvet ทั้ง ห้า คนนะครับก็จะมาในชุดธีมสีขาวดำแล้วก็ปักเลื่อมไปด้วยสีทองแล้วก็ประกายแวววับของ glitter ต่างๆนะครับเรียกได้ว่าเป็นชุดเจ้าหญิงนักเต้นบัลเล่ที่มีราศีมีออร่าแล้วก็สง่างามมากๆ แถม background หรือว่า location ที่ถ่ายทำนั้นเนี่ยก็ยังเป็นพระราชวังเค้กแดงอีกด้วยเรียกได้ว่าเป็นการเต้นรำโชว์ของเจ้าหญิงทั้ง ห้า คนจากกวางยาได้ดีมากๆเลย ไม่แน่นะครับปราสาทที่ถ่ายอยู่เนี่ยอาจจะเป็นปราสาทหลังหนึ่งของ Red Velvet ที่อยู่ในกวางยาก็ได้ใครจะไปรู้นะครับ SM เขาเนี่ยมาเหนือตลอดอยู่แล้ว แต่ว่าในคลิป Performance Video ตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรเพิ่มเติมนะครับ นอกจากความสวยความ visual ของทั้ง ห้า สาว และก็ท่าเต้น Performance ที่ดีงามมากๆ เป็นคลิปที่ทำให้เราเนี่ยได้เห็นท่าเต้นแบบชัดๆ เต็มๆนะครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงของ Red Velvet เลยที่ออกแบบท่าเต้นได้สวยงามมากๆ แต่ละคนนั้นเนี่ยมีซีนเด่น มีช็อตเด่นของแต่ละคนออกมาได้อย่างลงตัวมากๆนะครับ แต่ละท่อนเนี่ยก็มีท่าทางที่ดีมากๆเช่นกัน แถมสาวๆทั้ง ห้า คนนั้นก็เต้นได้ดีมากๆอีกด้วย โดยเฉพาะซึลกินะครับ เธอเนี่ยเก็บทุกเม็ดไม่มีหลุดไม่มีหายไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะท่าเต้นไหนๆก็ตาม ที่สำคัญเนี่ยความ visual ของทั้ง ห้า คนนั้นถูกพูดถึงกันมากๆเลยใน performance video ตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้า costume stylist ต่างๆเนี่ยมันส่งกับความสวยของสาวๆทั้ง ห้า คนมากๆ อย่างไอรีนเนี่ยได้รับคำชื่นชมมากๆเลยนะครับ ตั้งแต่ใน MV แล้ว แต่ว่าในตัว performance video ตัวนี้ไอรีนนั้นเธอก็ยังได้รับคำชื่นชมเกี่ยวกับความสวยงามตั้งแต่เปิดคลิปมาเลยในท่านกของเธอ หลังจากนั้นมานะครับสมาชิกอีกหนึ่งคนที่ถูกชื่นชมในเรื่องความ visual มากๆในเพลงนี้ และก็ได้คลิป performance video ตัวนี้นั่นก็คือจอยนั่นเองนะครับสาวน้อยพักซูยองของเราหรือว่า Miss Korea จอยนั้นเธอได้รับคำชื่นชมในเรื่องความ visual มากๆในเพลงนี้เลย แถมคอนเซปต์นี้ดูเหมือนว่าจะเข้ากับจอยมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดการแต่งหน้าแต่งตาการแต่งตัวต่างๆ ทุกอย่างเนี่ยส่งให้ความสวยของจอยนั้นเนี่ยเพิ่มขึ้นคูณขึ้นไปอีกหลายร้อยเท่าเลยส แฟนๆเนี่ยออกมาชื่นชมความ visual ของจอยมากเลยนะครับทุกครั้งที่กล้องเนี่ย pan ไปที่เธอหรือว่าได้มีการโฟกัสไปที่จอยการยิ้มของเธอรับกับกล้องนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่ละมุนมากๆจอยเป็นคนที่มีรอยยิ้มที่ทำให้โลกละลายเป็นรอยยิ้มที่ทำให้โลกสดใสได้แล้วนะครับพอมาเจอรอยยิ้มแบบนี้เนี่ยหลายๆคนลัฟวี่หลายๆคนนั้นเนี่ยก็ใจอ่อนกันไปหมดเลยและในคลิปนี้นะครับถ้าหากว่าใครเนี่ยที่ยังไม่ได้ดูนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้เลยที่ช่อง Red Velvet Official ของช่อง YouTube Red Velvet นั่นเองไปดูกันนะครับว่าความ visual ของทั้งห้าคนนั้นเนี่ยมันเกินเบอร์ขนาดไหนและท่าเต้นของเพลงนี้ได้ดีขนาดไหนนะครับสามารถเข้าไปดูกันได้เลยในตอนนี้เนี่ยก็มียอดวิวอยู่ที่ สามแสน กว่าวิวแล้วนะครับแล้วก็มียอดกดไลค์เนี่ยมากถึง หนึ่งจุดแปด แสนไลค์เลยทีเดียวสาวๆทั้งห้าคนนั้นเนี่ยสื่ออารมณ์ออกมาผ่านเพลงนี้ได้ดีมากๆเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับของ Red Velvet ที่เราดูแล้วเนี่ยยิ้มตามทั้งคลิปเลยสาวๆทุกคนนั้นเนี่ยโปรยเสน่ห์ได้ดีมากๆจริงๆนะครับแม้แต่ซึลกิเองที่ในลุคเท่ๆ cool ๆของเธอนั้นในเพลงนี้เธอส่งความอ่อนหวานส่งความอ่อนโยนของตัวเองออกมาผ่านการแสดงในเพลงนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับ Feel My Rhythm แบบเวอร์ชันยิ่งใหญ่อลังการโดยนักเต้นบัลเล่ต์องค์หญิงทั้งห้าคนจากราชวงศ์เค้กแดงเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับกับ Feel My Rhythm Performance Video ไปดูความอลังการของทั้งฉากต่างๆเสื้อผ้าหน้าผมแล้วก็ความ visual ของสาวๆนะครับรวมไปถึงท่าเต้นที่ดีงามมากๆของเพลง Feel My Rhythm นี้กันได้เลยยังไงก็อย่าลืมนะครับใครที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้หรือว่าได้เข้าไปดูคลิป Performance Video ของ Feel My Rhythm Red Velvet แล้วก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับแต่ละคนนั้นเนี่ยชื่นชอบกันยังไงบ้างก็มาบอกเล่ากันได้เลยสำหรับเรานั้นเนี่ยชอบมากๆเป็นอีกหนึ่งคลิป Performance Video ที่ดีมากๆเลยของ Red Velvet นะครับทุกอย่างเนี่ยมันลงตัวมากจริงๆทุกคนเราอยากให้ทุกคนเข้าไปดูมากๆเลยนะครับรับรองเลยว่าถ้าใครเนี่ยได้เข้าไปดูแล้วจะต้องยิ้มตามกันอย่างแน่นอนเลยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องอบก k-pop ของเราไว้ด้วยและแน่นอนนะครับถ้าหากว่ามีเรื่องราวอะไรอัปเดตเกี่ยวกับการคัมแบ็กครั้งนี้ของ Red Velvet ใน Feel My Rhythm เราจะนำมาทำคลิปแล้วก็มาเล่าให้กับทุกคนฟังอย่างแน่นอนอย่าลืมติดตามช่องอมก k-pop เอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดเวลาที่เรานั้นลงคลิปใหม่ๆจะได้รีบเข้ามาฟังกันเลยสำหรับคลิปนี้อมก k-pop ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ